สูตรใหม่ สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละ สิบ บาทนะครับตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วทั่วทั้งประเทศ ฝากพี่น้องแฟนๆนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปครับกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานพร้อมกับสบู่สมุนไพรก้อนกลมครับจากผลิตภัณฑ์ของอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อนทั้งสามสูตรสามแบบสูตรส้มมะละกอสูตรมะขามและสูตรน้ำนมข้าวนะวันนี้ที่ร้านหรือว่าบูธกิจกรรมของอิงออนครับสามก้อนเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นกับสวยจริงอิงอ่อนพร้อมกับผลิตภัณฑ์กลูต้าเน็กจากดรกังนำผิวขาวกระจ่างใสนวลเนียนแบบธรรมชาติและซีซีครีมจากระเบียบพิงไบรท์เสกผิวใสในพริบตาจากกลุ่มบริษัทผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับช่วงนี้ระเบียบวาทศิลป์ขอฝากอีกหนึ่งศิลปินสาวดาวรุ่งดวงใหม่มอบสู่อ้อมใจพี่น้องแฟนๆนี่คือเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดนครราชสีมาในนามของน้องปลายฟ้านภาพรมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆกับงานโชว์ชุดนี้กล่อมเชิญครับ
เอ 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 มือกวายเปล แม่นี่จี เพลง กลอม โอ้ อีนางลูกแม่นี่เอ๋ย คนดีของแม่ นี่เอ เอ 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 ไว้เปแม่นี่ที่เอ เพลงกลอม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแงที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่ที่เอาเดือนต่างใต้เอาดวงไม้ต่างชายคาแม่ธรณีเมื่อแม่คงคาโอบกอดวิญญาเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีขอแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย ที่ตามก้อยก้อย เที่ยวทางลาป่าอ่อนลอยป่าดีที่ต้นเจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมว่ายาปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขา ใหญ่ แนวเพลงของไทยเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เออที่เอาเนื้อแท้ ของแม่เยียวยา รักไม่มีขอ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกวันที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย ที่ตามต้อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าอ่อน ป่าดีที่ต้น เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมว่าหน้าปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขา ใหญ่ แนวเพลงของไทยเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เออที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา แม่นี้จี เพลง กลอม
เสียงปรบมือกับน้องปลายฟ้านะพี่น้องครับฝาก